พี่น้องเอ้ยสวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้อีผากสิริภาพมาทางไหนผม มีแต่ปลาแต่ดง โอ้ เรา จะมาถึงอัน
มาลุ้นกันดิ
บ้านโคกสว่าง
ลุ้นกันว่าสิพาไปถือบ่
โรงเรียนบ้านโคกสว่างครับ มันพามาทางไหนผมพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากะมาจากสิลัน ถามมาเมื่อๆนี่คือ
บ่กล้ามาแล้ว
จบเก็บ เออ เมื่อคืนนี้เราเลิกตีสามสิบนาทีนะครับผม เออตีสามครึ่งเนาะ
ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่งนะครับเราก็เลย
โอ้ยเห็นบ้านคนแล้วพ่อ
มาถึงเร็วเออน่าจะใช่แล้วว่ะ เออ รอดไปนอกงานนี้ ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย ขอบคุณพี่สิรินะครับ ที่ลอดถงลอดเลาะเลาะถงเลาะดงมาโอ้ยบานคนหลายอยู่ตอนนั้น
โอ้บ้านคนแล้ว
งานอีหยังน้อพี่น้องครับ นึกมีบ้านเดียวนี่ได้เข้ามานี่ พี่น้อง มีแนวกินสมบู ดาราหิวข้าวไหมดารา อุ้ยไอแล้ว ยังครับ ดารายังไม่ได้นอนนะครับพระ
ตอนมีพระ
มีพระพี่น้องสาธุ
ถามได้บ่
บอสเราไปถามไปซื้อบัตรไปแล้วนะสิมัน
มุ่งหน้าทางตะวันตก
นี่มันหอดแล้วนี่
แล้วเลี้ยวขวา อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
งานดีวะ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย อยู่แถวนี้ล่ะ
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
แม่นความมันล่ะ
โอ้นึกว่าสิมาบ่ถือ
นี่ดิ
มาถืออ้าวปิดประตูว่ะ
จอดนี่ก่อน ไปต่ออีกไปอีก เทื่อมันเขาทางพุ่น <coughs>
เงียบเงียบก็มีงานบ่
คือบ่เห็นมีป้ายมีหยังหรอแม่เอ้ย
อ๋อนี่ได้
นั่นไงสไลเดอร์ก็มี
อ๋อมีโอเคอยู่สนะ
เออน่ะ
ถ้ามีสไลเดอร์
โอ้โห ที่นอนเยอะแยะเลยไปเข้ามุมนู้นกัน เห็นไหมล่ะ
โอ้นึกว่าสิมาบ่ถึง
เนาะโอ้ย ไปเที่ยวกันก็ได้ จอดถ่ายคลิปก่อน โอ้ที่นอนนี่เลยนี่ เนี่ยให้ยาวนอนนี่เลยนี่ เพราะโรงเรียนปิดเทอมนะ
เนี่ยครับ
สักพักค่อยดับ โอ้
ไปคลิปก่อนคลิปก่อน
แมนแมน ยาวลงมาก่อนก็ได้ สาดลงมานำอุ้ย ชุดสวยมากเลย อันเดสาดใช่ไหมล่ะ
ครับ
อุ๊ย <laughs> มาถึงแล้วครับ โรงเรียนบ้านโคกสว่างหนองแสงครับพี่น้อง โอ้ คนไปไสหมดล่ะ งานอีหยังน้อ น่าจะหันหน้ามานี่แหละ คนยังไม่ตื่นเลย โอ้ เอาไปจอดพุ่นแล้วรถ สวัสดียามเช้านะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ เรานอนน้อยแต่นอนนะครับ เวทีตั้งผิดแล้ว โอ้ ที่อยู่
ตั้งนี่ก็ดีแล้วพ่อเดินปูน
หันไปสิ แต่ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะครับ มีไฟไหมนี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับผม คือไปเห็นป้ายเห็นหยังนอ โอ้ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง บ่มีป้ายมีหยังเลย ยินดีต้อนรับ โอ้ อ่าครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ <coughs> โอ้บ้านเฮา แม่ หมอลำเพิ่นเล่นหม้องใดหือ สนามนี่บ่
จ้า
เพิ่นเป็นงานหยังแม่
งานแจกข้าว
โอ้ งานเจ้าภาพเดี่ยวเนาะ
จ้า
ฟรีหรือว่าเสียเงิน
ฟรีค่ะ
โอ้ งานฟรีเนาะ ฟ้าวเปิดเด้อหมอลำกำลังมาเจ้าสิได้ขายดี
เอา มารถตู้ว่าหันบ่นี่
แม่น
มาอันใดคะนี่ตำแหน่งหยัง
แอดมิน
อืม
ประชาสัมพันธ์ อันมันพาข้อยลัดทุ่งมาพี้แหม
มาทางใดยังว่าลัดธง
ในป่า เข้ามาป่าพี้
โอ้ยทางดีกระดอเฮ็ดไปเข้าไปในป่าจังซั่น
นั่นล่ะมันพาข้อยมาห่าแดกดากมันนี่
<laughs>
แล้วข้อยมาทางพี้แหม ปกติ
เขามาทางกลุ่มบ่ว่าบ่
บ่
แสดงว่ามาทางบ้านนาฝายโคกกลางแม่นบ่
บ่รู้คือกัน
ถ้าลัดมาจังซั่น
มีแต่ป่ายางป่าอ้อยมา
มัน แม่นถ้ามาจั่งซั้นมัน
โอ้ งานแจกข้าวงานฟรีเนาะ
จ้างานฟรีค่ะ
โอเคครับ มื้อแลงม่วนม่วนครับพี่น้อง โอ้ ร้านค้านี่แหละสิขายดี ร้านกับข้าวกับน้ำเพิ่นอยู่ทางใดบัดนี้
ร้านกับข้าวสดตรงไปเลยค่ะนี่
อืม ครับครับ
บ่ต้องบ่ต้องเลี้ยวแต่ตรงไป
บ้านเรามีจักหลังคาแม่
สามร้อยกว่าค่ะ
อ๋อ ครับ
มันเป็นแยกเป็นสองหมู่บ้านซื่อๆแต่ก็
อืม
รวมกันแล้วก็สามร้อยกว่า
โรงเรียนบ้านโคกสว่างเนาะ
จ้า
อ่ะ ขอบคุณครับผม โรงเรียนปิดเทอมเนาะช่วงนี้เนาะ อืม เอ้า พ่อตาตื่นแล้วเว้ย ตื่นกินกาแฟพอ
โอ้ยกาแฟมาแล้วแล้วจังออก
ฮะ
กินยิ้มแล้วจังออกมา
แม่นบ่
แม่น
โอ้ สิหากินคือกันล่ะ
เออ
เป็นงานหยังครับพ่อ
งานแจกข้าว งานฟร
อ๋อี อ๋อบุญแจกข้าวเมืองฟรีบ่
ฟรีฟรีฟรี
โอ้พี่น้องคือสิหลายอยู่ดอกซั่นน่ะ
โอ้ บ่ต้องห่วง
อืม
ไม่ต้องห่วงเลย
ไว้ทำน้ำตาลบ่ถึงมาเนาะ
อืม
บุญแจกข้าว
ฟังแต่ว่าเฮ็ดบ่จอดรถเจ็ดแปดหม่องมันสิหมดบ่
<laughs> สุดยอดเลย
ฟรีงานฟรี
อ่ะ
บ้านเจ้าภาพเพิ่นอยู่ไหนล่ะพ่อ
นะ
บ้านเจ้าภาพไหม
อยู่ข้างใน
อ๋อทางใน
เนี่ยบ่ไกลดอก เอาไปปากโค้งเข้าไป
แต่มาแจกโรงเรียนซื่อ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้ย ของเล่นเยอะแยะมากมายเลย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมพี่น้อง